พูดจริงไอ้เหี้ยแม่งเปิดไมค์หาพ่อ เออเปิดไมค์หาพ่อ เออโอ้ยอัดคลิปอยู่เนี่ยไม่รู้ตัวเลย เออทุกคน ผมเจอเด็กเกรียน คนอะไรวะเนี่ย คือประเด็นอยู่ว่า คือไอ เบอร์สี่เนี่ย มันเปิดมาตั้งแต่ต้นเกม เออ มันเปิดมาตั้งแต่ต้นเกม นะครับ มันเปิดมาตั้งแต่ต้นเกมเลยเว้ย คือแบบ คือผมก็แบบ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร นะ ผมก็เลยหนีเข้าบ้านก่อนนะ ก็คนอัดคลิปอยู่อะ เออ โดนประจานแล้วไอ้เด็กเวร เออ ครับครับ ไม่ใช่ไม่ ไปดูเบอร์สอง ยีดยีด ใช่ ใช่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 เงียบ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 ก่อน อะไรวะ อะไรวะน่ะ ตั้งมา ตั้งประชาวงอะไรวะ เออนะครับ คือผมเจอเด็กเกรียนเว้ย แล้ว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ คือมันเปิดมาตั้งแต่ต้นเกม อ้าว อ้าว เอ่ม ขอไปกับ เออ เออแม่งเจอ เด็กเกรียนมันแบบเปิดไมค์อะไรของมันวะ แล้วผมก็เลยพูดไปว่า ใช่แล้วผมก็เลยพูดไปว่า ไอ้ปวดหัวว่า ไอ้ปวดหัวว่า แล้วอยู่ๆแม่งด่าผมเลย โอ้โหยังชอบนะ คือก็ไม่ได้พูดคำหยาบนะ เฮ้ย โอ้โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโอ้โห โอ้โห ไอ้โดนลุง เนี่ย มันด่าพ่อผมอะมันด่าพ่อผมเลย โอ้โห ว่าเกลียนไหมล่ะ เด็กเกรียน เด็กเกรียนชัดๆ เฮ้ย เด็กเกรียนชัดๆ แล้วผมอยากจะพูดจากปากนะ ถ้าเกิดพี่วิมมาดูคลิปนี้ แล้วถ้าเกิดพี่วิมไปเจอเด็กเกรียน ก็ทำแบบผมนั่นแหละครับนั่นแหละ ก็คือผมบอกเด็กเกรียนไปว่านะ ว่า เออ ว่าเนี่ย เฮ้ย ว่าเฮ้ย ปวดหัว พูดอะไรอย่างดังอะ แล้วเด็กเกรียนมันก็ด่าผมเลย คือผมยังไม่ได้ทำอะไรอะคือพูดจริง ดูนะ เออพูดจริงพูดจริงพูดจริงพูด เป็นยังไงล่ะไอ้สัตว์ มึงเป็นยังไงล่ะไอ้เหี้ย อืมอืม ถูกไหมถูก เอ้ยเด็กเกรียน นะครับ เออเอ้ยเด็กเกรียน โดยดิ ผมขอพูดคำหยาบนิดหน่อยคือไอเด็กเกรียนคำแรกจบ คำแรกคือคำเดียวอะคือ แทบยังไม่ได้ถามมันเลย เออ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปให้เพื่อนผมดู หนึ่งคน นะครับ เออพูดจริงมั้งเยี่ยงเกรียนไหมล่ะเกรียนเกินเกรียน เออเด็กเกรียนเนี่ย เออเด็กเกรียน เออเกรียน อ้าว เกรียนว่าไรอะเกรียนว่าอะไร เกรียนไหม คลิปนี้มีคำหยาบเล็กน้อยก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆ ผมกราบขออภัยจริงๆ คือก็ผมคุย กับเด็กเกรียนพูดดีๆว่า เอ๊ะ พูดอะไรวะปวดหัว เออ ไหน ไหนดูดิ โอ้ คนเก่ง สมเพชไอ้เหี้ยนี่เราจำได้เวน ขอไปสำหรับคำหยาบนะครับ คือประเด็น ผมโดนผู้หญิงเสื้อแดงฆ่า แล้วขออภัยที่มีคำหยาบนะครับ ผมจะโพสต์ประจาน ผมสาบานว่าผมจะโพสต์ประจาน เดี๋ยวผมจะให้ดูรหัสมันเลย เนี่ยรหัสมันเนี่ย เนี่ย ดูรหัสมัน เนี่ยดู เนี่ยเกรียนไหมล่ะ มันเกรียนไหมล่ะ ถ้าเกิดคนดังมาดูผม ก็กรุณา search ชื่อไอ้นี่ด้วยนะกรุณาซื้อ เอ้ย search ชื่อนี้ในเกม Free Fire ด้วย แล้วถ้าเกิดคนดังมาเห็นคลิปนี้โปรดกรุณากดออกเกมได้เลย หรือคุณจะเล่นต่อ หรือคุณจะปิดเสียงเกม หรือปิดเสียงเนี่ยนะครับ ระวังนะ มันจะเปิดไมค์กวนประสาทคุณ ผมพูดจริง มันจะเปิดไมค์กวนประสาทของคุณ ผมพูดจริงๆเนี่ยแล้วไอพี่เบอร์ 2กับไอพี่เบอร์ 3อะเนี่ย คนนี้แหละ คือพี่แกคือด่าเด็กเกรียนด่ายับอะคือแบบ ส่วนพี่คนนี้แหละ คนนี้แหละ คือเขาไม่เปิดไมค์พูดเลย คือผมรายงานมันไปแล้วว่า พวกเกรียนนะครับ พวกเกรียน ถ้าเกิดคนดังมาเห็นคลิปนี้โปรดกรุณาด่าแทนผมด้วย ผมด่ามันไปแล้ว แต่ว่ามันไม่จำ เออนะครับ คือมันไม่จำอะ คือ แล้วผมก็พูดแซวว่า ไหนคนเก่งไหนแปลกเลยพี่แล้วผมก็ว่าสมเพชจังอะ เออ แบบ ผมแทบยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยเว้ย ไม่ใช่ คือมันเปิดไมค์กวนประสาทผมก่อน แล้วมันก็ปิดไมค์เปิดไมค์ ปิดไปเปิดไป แล้วจู่ๆจุดหนึ่งมันก็เปิดไมค์ยาวเลยนะครับ นะ คุณผู้ชมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้อัด แต่ว่าผมก็มาอัดเลย ผมโพสต์ประจานเด็กเกรียน เนี่ย ไอ้นี่เนี่ย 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 สงสัยผมว่ามันน่าจะพิมพ์ว่านรกอะไรสักอย่างนี้แหละนะ คือมันเกรียนจริง มันเกรียนมากๆ มันเกรียนแบบยังไงด้วย มันเกรียนกว่าเท่าพ่อผมเลย ขนาดพวกผมไอ้ฉลามขาวนะ เขายังแบบ เขายังไม่เกรียนมากเลยนะ ผมก็จะพ่อผมไม่เคยเกรียนคนอื่นเลยคนเนี้ย เนี่ย ฉลามขาวมีนา ก็ขอไปที่ผมเติมชาฉลามขาวมีนาเพราะว่าผม ชอบพูดว่าฉลามขาวมีนาก็อย่าว่าผมนะเนี่ยฉลามมีเรือฉลามขาวมีนาแหละ เขาไม่เคยเขาไม่เคยเป็นเด็กเกรียนเลยแต่ส่วนไอ้เนี่ยไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ย เนี่ยไอ้นี่เนี่ย นะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมหัวร้อนมากนะครับ